เราจะพาทุกคนไปต้มเซียนนะผม เราจะพาทุกคนไปแกล้งเซียนพระกันนะครับแต่ว่าไม่ใช่เซียนพระบนห้างนะไม่ใช่เซียนพระแบบตามร้านใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวเราจะคัดพระแท้นะครับแล้วก็พระเก๊นะครับปนๆกันถ้าเราเอาพระแท้ที่มีมูลค่าแพงๆเนี่ย แกล้งให้เด็กเนี่ยถือเอาไปขายในร้าน เราจะมาดูกันว่าเขาจะทำปฏิกิริยาแบบไหนเดี๋ยวเรามาคัดพระกันเลยว่าเราจะเอาพระอะไรไปจอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงรุ่นแรกเลยเพราะเราจะไปลองใจแถวนี้ร้านพระละแวกแถวนี้ก็เป็นเขตบางขุนเทียน ต้องวัดกำแพงนะหลวงพ่อไปไม่ใช่เซียนพระถามซื้อพระเก๊ฮาเลยนะทุกคน นี่เลยเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเจ้าคุณนอรุ่นแรกนะครับเดี๋ยวหาพระเก๊ก่อนทุกคน
A few moments later.
เดี๋ยวเราจะเอาพระเก๊กับพระแท้ปนกันไปแล้วเราจะไปดูปฏิกิริยาของเซียนพระกันทุกคน อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรุ่นแรกนะครับเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่เก๊ฝีมือมากเก๊โคตรดีแล้วก็มีหลวงพ่อปานนี่ก็ของเก๊นะครับแล้วก็มีเซียนแปะโลงสีรุ่นแรกนะครับโอ้โห3องค์นี้นี่ถือว่าเก๊ไม่ธรรมดาเราจะจัดหน้าเสือไปต้มเซียนนะครับต้องใช้คำว่าไปต้มเซียนนะผมพระเก๊จะมีพ่อเงินดอนยายหอมกับเหรียญเซียนแปะรุ่นแรกนะครับ พัดยศหลวงปู่โต๊ะเนื้อเงินอันนี้แท้ เจ้าคุณนอรุ่นแรกแท้จอบหลวงปู่ไปวัดกำแพงรุ่นแรกแท้นะครับแล้วก็ เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐรุ่นหนึ่งอันนี้ก็แท้ นะครับแล้วก็ปู่โต๊ะล้อแม็กนะครับอันนี้ก็ของแท้แล้วก็เจ้าสัว วัดกลางบางแก้วอันนี้ก็แท้นะครับทั้งหมด12องค์นะครับนี่เราจะจัดหน้าเสือแบบนี้ไปนะครับเมื่อก่อนเคยไปหลอกเซียนพระเหมือนกันนะครับก็คือในวงการพระก็เป็นอย่างนี้แหละครับใครเก่งอยู่รอดนะครับใครไม่เก่งก็โดนต้มนะครับผมมันคือเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วนะครับไม่ได้โลกสวยนะครับแต่ในวงการชีวิตจริงมันเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ก่อนที่เราจะไปนะครับผมก่อนที่เราจะไปแกล้งเซียนพระนะครับเดี๋ยวเราต้อง train ก่อนอันนี้เป็นตากล้องนะครับเดี๋ยวเรา train ตากล้องก่อนไม่ใช่เดี๋ยวดันไปขายเขาซวยเลยนะผมถ้าเปิดราคาแล้วคือต้องขายนะครับไม่ได้เดี๋ยวเผื่อพลาดนะครับ1 2 3 4 4องค์นี้ถ้าเซียนพระถามซื้อบอกว่าเดี๋ยวผมต้องถามพ่อก่อนครับว่าพ่อเขาจะขายไหมพอเขาดูเสร็จปุ๊บเนี่ยเชื่อเหลือเกินเขาจะบอกว่าเฮ้ยทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่น้องเขาจะบอกเฮ้ยเนี่ยอันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่ชุดเนี้ยเดี๋ยวผมต้องถามพ่อผมก่อนผมขอขายชุดนี้ก่อนแล้วกันพอเขาให้ราคามาปุ๊บใช่ป่ะมังกรก็โทรหาพี่เดี๋ยวพี่จะบอกเองว่าขายหรือไม่ขายเราจะไปดูปฏิกิริยาเซียนพระนะครับถ้าเป็นเซียนพระที่มีความสามารถนะครับเขาเห็นพระแท้เขาจะต้องถามราคาแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าร้านไหนที่เห็นพระแล้ว ไม่ถามซื้อเลยไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยแสดงว่าร้านนั้นวรยุทธ์ยังไม่ถึงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ไปลุย เดี๋ยวเราจะให้ทีมงานนะครับปลอมเป็นมอเตอร์ไซค์วินคนหนึ่งแล้วก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์วินนะครับ นั่งรถมาจอดที่หน้าร้านนะครับแล้วก็แกล้งเดินเอาผ้าเข้าไปขายนะครับ
ว่างไหมครับ เอารองเท้ามาให้ดูอะพี่ อันนี้ยังไม่ได้ผมไม่ได้เปิดราคาเลยของ เอามาให้ดูเลยรวม
ผมดูแท้แต่มันต้องแกะ
ๆอ๋อ
นี่ก็ดูแท้ พ่อชมปกติตอนจองขาย
ไม่รู้เลยเพราะว่าขอพ่อมาใช้
อ๋อพ่อขายใช่ไหม
ขายครับ
ถามดูก่อนใช่ไหมถูกไหม
ใช่เพราะผมไม่รู้เรื่องพระ
เท่าไหร่บ้าง
อืมผมไม่รู้เลยพี่ลองเปิดมาเดี๋ยวผมถ่ายรูปก่อน
ก็ลอง พ่อเป็นเซียนพระแน่เลย นะ
ก็เก็บบ้าง
ไม่เก็บแบบเซียนแหละ
มีอันเนี้ยครับที่ขายที่เหลือนี่เขาขอคิดดูก่อน
ฮัลโหล
ฮัลโหลพ่อเรื่อง
อ่า
เขาขอราคาคร่าวๆได้ไหมที่ติ๊กไว้อะ
ให้เขาเปิดมาเลยบอกเขาให้เขาให้เท่าไหร่ก็แล้วแต่เขาเขาถามก่อนว่าขายได้เท่าไหร่เราไม่รู้ราคา ให้ตีสี่องค์เลยสี่องค์ถ้าแกะไม่ ขี้เกียจเอามาเลี่ยมใหม่
เขาให้ตีราคารวมสี่องค์ไงพี่ที่ติ๊กอะ
มัน
เออ
อยากฟังราคาคร่าวๆไง
เขาต้องมีละ
เดี๋ยว
คนขายมันต้องมีราคา
ช่วยคุยให้ครับ
เฮียเขาจะโกรธป่าวะ
เราไปซื้อของมันก็ต้องมีราคาไงใช่ไหม
เขาอยากได้ราคาคร่าวๆอ่ะพ่อเปิดมาเลยก็ได้
เอา100,000แล้วกัน สี่องค์
เขาบอกว่าสี่องค์แสนนึงนะครับ
ไม่มีกี่พัน ถ้าอันนี้แท้นะแต่ทีนี้มัน
ดูก่อนนะพี่ดูก่อน
แล้วจอบจีนที่ไหน แต่ยังไม่เปิดเลยนะ
ยังไม่เปิดครับ
ฮัลโหล เออดูดีนะ อย่างนี้ไม่ขายใช่ไหมถูกไหม
ใช่เขาก็บอกขอคิดดูก่อนยังไม่เปิด
แล้วทั้งสองเลยครับตีดัง
สององค์นี้นะ
ครับ
เดี๋ยวผมถ่ายรูปแป๊บนึง สององค์นี้เขาเปิดมา40,000ครับไม่ไหวเลย
ต่อเยอะเลยอ่ะ เพราะไม่คือไม่สวยเลย มันขายยากมากอะคู่นี้10,000นะ
อืมยังไม่ไหวพี่เขาบอกไม่ไหว
ผ่านก่อนเลยว่ะ
ผ่านก่อนนะ
ยาก
โอเคพี่
ครับ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวขอเก็บพระ
ครับผม
ปรากฏว่าทุกคนเขาจำพระผมได้นะครับเพราะอันนี้เป็นร้านรุ่นพี่ผมเหมือนแบบว่าเหมือนเขาแบบจะคุ้นๆไงเพราะว่าผมให้หน้าม้าแกล้งเดินเอาพระไปขายใช่ไหมจำพระกับจำสร้อยเอ๊ะสร้อยเหมือนสร้อยของอั๋นโอกิเขาน่าจะจำพระผมได้นะครับเดี๋ยวเราจะลงไปเฉลย เขา <laughs> จะโกรธกันปะวะ <laughs> มาทำคลิปแกล้งเซียนพระ โอ้ไม่ซื้อหน่อยอ่ะ เกมทุกคน ครับพี่โยจำพระได้ โอ้โห กะว่าจะแกล้งเซียนซะหน่อยกะว่าให้ตีเหมาเลย <laughs> จำสร้อยได้ด้วยใช่ไหมเมื่อกี้นี้
สร้อยผมมาสิ
<laughs> เกมสร้อย
ผมก็ยังอ่านลง
จำจอบได้ใช่ไหม
ใช่
มีเก๊โอ พ่อเงินกับ
แปะ
แปะเก๊ปนไงเขาเรียกปนเอาปนมาแล้วเราก็จะดูว่าเซียนพระเขาจะถามซื้อองค์ไหนแล้วจะมีปฏิกิริยายังไงนะแต่เกมก่อนพี่ก็จำได้โอ้โหเซ็งเลย อันนั้นตากล้องอันนั้นตากล้อง
ยังแซวน้องบอกว่าห้อยสร้อยพรหมประสิทธิ์ด้วยเหรอ
นะ
ไม่ใช่เมื่อกี้มือสั่นเลยฮะ
นะ
จอบเข้าหน้าร้านว่ะ จอบหนึ่งเข้าหน้าร้านจริง
เห็นตกใจเลยเมื่อกี้นี้
เออมันแท้มาแต่ไกลไง
โอ้เมื่อกี้ถ้าเกิดให้เด็กแกล้งเปิด 2,000 ทำไงช็อกเลยช็อกเลย
เฮ้ย ยังไอ้นี่อยู่ในจอบเนี่ยโอ้โหแล้วมีเส้น บังคับพิมพ์ชัดเจนเลยอ่ะ
ดูง่ายเลย
เออ
นะครับเดี๋ยวเราจะวนไปแกล้งอีกร้านหนึ่งทุกคนแต่ว่าเมื่อกี้เราไปมาแล้วแต่ว่าร้านเขาปิดเขายังไม่มาแต่ว่าดึกๆน่าจะมาเดี๋ยววนไปแกล้งอีกร้านหนึ่ง
เรียกว่าดีพี่
นี่ครับ
น้องมันเอาพระมาให้ดูมันจะขาย
คุณนะเนี่ยองค์เนี้ย เรื่องจริงปะเนี่ย อืม
พระปลอมมาวะเฮียหูไม่มี
ไปหาสังสิทธิ์โยไปหาโยมาแล้วไม่เหรอ ทำไมโยไม่ซื้ออ่ะ
เขาขอผ่าน เขารู้พี่เขารู้ จบแล้ว
พี่โยส่งรูปมาให้พี่ดูเหรอ
โอ้ตกใจเลย
โอ
ตกกลุ่ม้ลายบอลนะ
สรุปว่าแกล้งใครไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเขาจำพระได้นะครับก็คือเวลาผมไลฟ์สดอย่างเงี้ยนะครับพี่ๆที่แบบเป็นคนรู้จักกันเขาก็อาจจะดูไลฟ์สดวันนี้เราก็ไปแกล้งมา2ร้านนะครับร้านที่เป็นรับเช่าพระนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ไปไกลไงเราไปแค่ในบริเวณแถวบ้านก็คือผมอยู่พระราม2ก็เลยลองไปแค่บริเวณแถวแถวบ้านเราไม่ได้ไปไกลนะครับก็ แกล้งใครไม่ได้เลยวันนี้นะคือเขาจำพระได้หมดเลยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยว EP หน้านะครับเราจะไปแกล้งเซียนพระแบบไปแบบไกลๆไปแบบที่เขาไม่รู้จักเราอย่างเงี้ยไปแถวเขตอื่นนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องอั๋นโอกิด้วยนะครับก็คลิปนี้นะครับทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับโอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับ